คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะ เวลาเราเล่นเกมกระดานเกมไหนแล้วแบบ เฮ้ย มันใช่เลย มันสนุก มันลงตัวจังเลย เคยสงสัยกันไหมคะว่าเบื้องหลังความสนุก ความคลิกที่ว่าเนี่ยเขามีกระบวนการคิดการออกแบบกันยังไง วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ จากหนังสือ Your Turn! The Guide to Great Tabletop Game Design ของคุณ Scott Rogers ค่ะ
ครับผม Scott Rogers นี่ก็เป็นนักออกแบบเกมที่เก่ามากนะครับ ประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีเลย ทั้งวิดีโอเกม บอร์ดเกม อย่าง Rayguns and Rocket Ships หรือ Pantone The Game ก็ผลงานเขาแหละครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าหัวใจของการสร้างเกมกระดานดีๆ เนี่ย มันมีอะไรบ้าง ตั้งแต่กฎกลไกการทดสอบต่าง
ครับ มาดูกันว่าอะไรทำให้เกมมัน works จริง
ๆ น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มที่ประเด็นแรกที่หนังสือเน้นมากๆเลย คือเรื่องการปรับปรุงหรือ iteration เนี่ยแหละค่ะ ดูเหมือนว่าการออกแบบเกมมันไม่ใช่ว่า ปิ๊งไอเดียดีๆ ครั้งเดียวแล้วจบเลยเนาะ
ไม่ใช่เลยครับ อันเนี้ยสำคัญมาก คือหัวใจหลักที่โรเจอร์สเขาพยายามจะบอกก็คือ การออกแบบเกมมันเป็นกระบวนการที่ต้องทำซ้ำไปซ้ำมาครับ มันเหมือนเป็นวงจรเลยนะ คือสร้างกฎขึ้นมา แล้วก็เอาไปทดสอบ พอทดสอบแล้วเห็นปัญหา ก็กลับมาแก้กฎ อาจจะแก้ตัวเลขนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เอาไปทดสอบอีก วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เลยครับ
อืม วนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ เป้าหมายหลักๆ ก็คือทำให้ผู้เล่นเล่นเกมในแบบที่เราอยากให้เขาเล่นนะครับ การทดสอบซ้ำๆเนี่ย มันจะช่วยให้เราเห็นว่า เออ การปรับเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันส่งผลกับความรู้สึกตอนเล่นยังไงบ้าง
แล้วเวลาทดสอบนี่เราควรมองหาอะไรเป็นพิเศษคะ
จุดสำคัญที่ Rogers แนะนำให้โฟกัสเลยคือ ส่วนที่ไม่สนุกครับ หรือที่เขาเรียกว่า unfun
ส่วนที่ไม่สนุก
ครับ เพราะว่าผู้เล่นเนี่ยมักจะสัมผัสหรือชี้จุดที่ไม่สนุกได้ง่ายกว่าส่วนที่สนุกอีกนะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าเจอจุดที่ไม่สนุกก็จัดการแก้ไขตรงนั้นก่อน
ถูกต้องครับ แล้วเกมมันจะค่อยๆ ดีขึ้นเอง
โอเคค่ะ เรื่องการปรับปรุงซ้ำๆเนี่ยเป็นหัวใจเลย พอเราได้กฎที่คิดว่าน่าจะโอเคแล้วเนี่ย การจะสื่อสารกฎพวกนี้ให้ผู้เล่นเข้าใจง่าย ๆ มันยากไหมคะ เพราะบางทีเจอคู่มือหนาๆนี่ก็แอบท้อเหมือนกันนะ
ใช่เลยครับ นี่เป็นอีกความท้าทายใหญ่เลย เพราะกฎเนี่ยคือเครื่องมือสื่อสารหลักของเรากับผู้เล่นเลยนะ โรเจอร์สเขาเสนอแนวคิดหนึ่งน่าสนใจมากครับ เรียกว่า six zones of play หรือ หก โซนของการเล่น
หก โซน มันคืออะไรคะ
มันคือการจัดลำดับความสำคัญของข้อมูลครับ ลองนึกภาพตามนะครับ โซนหนึ่งคือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวผู้เล่นที่สุดเลย เช่น การ์ดในมือหรือทรัพยากรตรงหน้า อันนี้ต้องเข้าใจง่ายสุดๆ แทบต้องไม่ต้องเปิดกฎเลย ส่วนโซนหลังๆ ก็จะไกลตัวออกไปเรื่อยๆ จนถึงโซน หก ซึ่งก็คือคู่มือกฎทั้งเล่มนั่นแหละครับ
อ๋อ คือคู่มือควรจะเป็นโซนสุดท้ายที่จะเปิดน้อยที่สุด
ใช่ครับ ถ้าออกแบบดีๆ ผู้เล่นควรจะเข้าใจวิธีการเล่นส่วนใหญ่ได้ จากสิ่งที่เห็นตรงหน้า หรือจากการ์ดจากกระดาน ไม่ต้องพึ่งคู่มือตลอดเวลา
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วกฎที่ดีนี่ ควรมีลักษณะยังไงอีกบ้างคะ นอกจากจะเข้าใจง่าย
กฎที่ดีควรจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าทางเลือกที่มีความหมายครับ meaningful choices
ทางเลือกที่มีความหมาย หมายถึงยังไงคะ
คือ มันไม่ใช่ทางเลือกที่แบบว่าชัดเจนเกินไปจนเหมือนไม่ได้เลือกนะครับ เช่น ถ้ามีให้เลือกทำ action A ได้ หนึ่ง แต้ม กับ action B ได้ ห้า แต้ม ใครๆก็เลือก B ใช่ไหมครับ แบบนี้มันไม่เรียกว่าทางเลือกที่มีความหมาย
อ่าฮะ ก็คือมันชัดไป
ใช่ครับ แต่ถ้าเลือก A แล้วได้เปรียบตอนนี้เลย แต่เลือก B อาจจะเสี่ยงกว่าหน่อย แต่ถ้าสำเร็จจะได้ผลตอบแทนระยะยาวที่ดีกว่ามากๆ อันนี้แหละครับคือทางเลือกที่น่าสนใจ ที่ทำให้ผู้เล่นต้องคิดต้องตัดสินใจจริง
อ๋อ ต้องทำให้การตัดสินใจมันมีน้ำหนัก มีผลตามมาที่น่าสนใจ ไม่ใช่แค่ทำตาม step ไปเรื่อยๆ
ๆ ถูกต้องครับผม
พอเรามีกฎที่ดี มีทางเลือกที่น่าสนใจแล้ว สิ่งที่ทำให้เกมแต่ละเกมมันมีเอกลักษณ์ต่างกันก็น่าจะเป็นเรื่องของกลไกกับธีมใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ กลไก mechanisms ก็คือระบบวิธีการเล่นต่างๆ ส่วนธีม theme ก็คือเรื่องราวบรรยากาศที่ห่อหุ้มเกมเอาไว้
อย่างที่เราคุ้นๆกันก็จะมียูโรเกมกับ thematic game ใช่ไหมคะ
ครับผมยูโรเกมก็จะเน้นกลยุทธ์การวางแผน อาจจะมีการแข่งขันกันทางอ้อม ไม่ค่อยปะทะกันตรงๆ ไม่ค่อยมีเรื่องดวงมาเกี่ยวเท่าไหร่
ส่วน thematic game หรือที่บางทีก็เรียกว่า Ameritrash
ครับคำนี้อาจจะฟังดูแรงไปนิด แต่ก็สื่อถึงเกมที่เน้นบรรยากาศ เนื้อเรื่อง บางทีก็มีความขัดแย้งสูง อาจจะมีลูกเต๋ามีการสุ่มเยอะหน่อย อะไรแบบนั้นครับ
แล้วมีกลไกอะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจที่หนังสือพูดถึงบ้างไหมคะ
มีครับ อย่างเช่นกลไก Card Crafting ที่เราเห็นในเกม Mystic Vale
อ๋อ ที่เอาการ์ดใสๆมาซ้อนกัน
ใช่ครับ ทำให้เราสร้างความสามารถใหม่ๆให้การ์ดได้เองเลย หรืออีกกลไกที่ฮิตมากๆช่วงหลังคือ Legacy
Legacy นี่คือยังไงนะคะ
คือเกมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแบบถาวรไปเลยครับ จากการเล่นของเราในแต่ละครั้ง อาจจะมีการติดสติกเกอร์ลงบนกระดาน ฉีกการ์ดทิ้ง หรือเปิดกล่องลับที่ซ่อนอยู่
โห ฟังดูน่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ มันทำให้การเล่นแต่ละครั้งมันส่งผลกับครั้งต่อไปจริง
ใช่ครับ อย่างเช่นใน Risk Legacy เนี่ย การตัดสินใจของเราจะเปลี่ยนแผนที่หรือกฎของเกมไปเลยสำหรับการเล่นครั้งหน้าล่า
ๆ แต่ก็ต้องระวังเรื่องความเข้ากันของกลไกกับธีมด้วยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ ถ้ากลไกมันขัดกับธีมเนี่ย ผู้เล่นจะรู้สึกขัดแย้งในใจได้ ที่เรียกว่า Ludo Narrative Dissonance นะครับ
Ludo Narrative Dissonance
ครับ เช่น สมมุติเป็นเกมธีมสำรวจอวกาศอย่างสันติ แต่กลไกกลับเน้นการทำลายล้างยึดครองดาวอะไรแบบนี้ ผู้เล่นก็จะรู้สึก เอ๊ะ มันยังไงกันแน่
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอเรามีทั้งกฎกลไกธีมแล้ว ขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ก็คือการทดสอบใช่ไหมคะ
สำคัญสุดๆ ครับ ขาดไม่ได้เลย โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ เนี่ย โรเจอร์สแนะนำว่าควรทดสอบกับนักออกแบบเกมคนอื่น ๆ ก่อนเลย
ทำไมต้องเป็นนักออกแบบด้วยกันคะ
เพราะพวกเขามักจะมองเห็นปัญหาในเชิงระบบหรือกลไกได้เร็วกว่า แล้วก็ให้feedback ที่ตรงจุดได้ดีกว่าในช่วงที่เรากำลังปรับปรุงแกนหลักของเกมอยู่นะครับ
อ๋อ แล้วมีปัญหาอะไรที่มักจะเจอตอนทดสอบบ่อยๆไหมคะ
ปัญหาคลาสสิกเลยก็คือ runaway leader ครับ คือมีผู้เล่นคนหนึ่งที่นำไปไกลมาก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  จนคนอื่นๆ รู้สึกว่าไล่ไม่ทันแล้ว หมดสนุกแล้ว
อ่า ใช่ใช่เคยเจอค่ะ แล้วแบบนี้มีวิธีแก้ไหมคะ
มีครับ เราอาจจะใส่กลไกที่เรียกว่า rubber banding เข้าไปช่วยได้ครับ
Rubber banding เหมือนหนังยาง
คล้ายๆอย่างนั้นครับ คือเป็นกลไกที่ช่วยดึงผู้เล่นที่ตามหลังอยู่ ให้กลับมามีโอกาสสู้ได้บ้าง อาจจะให้โบนัส หรือมีอีเวนท์ที่ช่วยคนที่คะแนนน้อย
อ๋อ เหมือนพวกไอเทมใน Mario Kart ที่ชอบช่วยคนอยู่ท้าย
ใช่เลยครับ แนวคิดคล้ายๆกันเลย แต่ก็ต้องระวังไม่ให้มันดูไม่ยุติธรรมกับคนที่นำอยู่ด้วยนะครับ ต้องหาจุดสมดุลดี
ๆ แล้วนอกจากการทดสอบกับนักออกแบบแล้ว มีการทดสอบแบบอื่นอีกไหมคะ
ๆ มีอีกอันที่สำคัญมาก คือ blind play testing ครับ
อันนี้คือให้คนที่ไม่รู้อะไรเลยมาลองเล่นเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือให้คนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลย ลองเล่นโดยอ่านจากกฎที่เราเขียนเท่านั้น ห้ามเราอธิบายหรือตอบคำถามใดๆเพิ่มเติมเลย
โหดเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ แต่มันคือการจำลองสถานการณ์ที่เหมือนจริงที่สุด ว่าถ้ามีคนซื้อเกมเราไป เขาจะเปิดกล่อง อ่านกฎแล้วเล่นได้เลยไหม เข้าใจสิ่งที่เราพยายามสื่อสารผ่านกฎหรือเปล่า
ฟังดูแล้วกว่าจะได้เกมดีๆ ออกมาเกมหนึ่งนี่ต้องผ่านอะไรเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นกระบวนการที่ต้องใส่ใจรายละเอียดเยอะมากจริง
แล้วถ้าเกิดมีคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้ แล้วเกิดมีไอเดียอยากจะลองสร้างเกมของตัวเองขึ้นมาบ้างล่ะคะ ควรจะเริ่มจากตรงไหนดี
ๆ จุดเริ่มต้นนี่ เอ่อ มันมาได้จากหลายทางมาก ๆ เลยครับ อาจจะเริ่มจากกลไกที่เราชอบมาก ๆ จากเกมอื่นก็ได้ แล้วคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเอากลไกนี้มาปรับใช้อีกแบบ หรือผสมกับอย่างอื่น มันจะเป็นยังไงนะ
เช่นเอา worker placement มาผสมกับ deck building อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ หรืออาจจะเริ่มจากธีมที่เราอินมาก ๆ ก็ได้ เช่น เราสนใจประวัติศาสตร์ยุคใดยุคหนึ่งเป็นพิเศษ หรือชอบเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติมาก ๆ แล้วอยากทำเกมเกี่ยวกับเรื่องนั้น
อืมอืม
หรือบางทีก็อาจจะเริ่มจากการอยากทำเกมแนวที่ไม่ค่อยมีคนทำ เช่น เกมตลกขบขันไปเลย หรือเกมที่เล่าชีวประวัติบุคคลสำคัญ การเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบ หรือสิ่งที่เราตื่นเต้นกับมันเนี่ย มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีมากๆเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ การออกแบบเกมกระดานชั้นเยี่ยมเนี่ย มันก็คือศิลปะของการสื่อสารผ่านกฎกติกา การสร้างทางเลือกที่มันท้าทายความคิด และที่สำคัญคือการปรับปรุงขัดเกลาอย่างไม่หยุดยั้งเลย ผ่านการทดสอบซ้ำๆแล้วก็รับฟัง feedback
ใช่เลยครับ มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์จริง ๆ ครับ ต้องทำซ้ำ ต้องฟัง ต้องปรับปรุงอยู่ตลอด
ค่ะ
อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ นะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ลองมองไปรอบ ๆ ตัวดูสิครับ มันมีระบบอะไร หรือมีปฏิสัมพันธ์อะไร หรือมีกิจการอะไรที่เราทำกันอยู่ทุกวัน ที่เราอาจจะมองข้ามไป แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะสามารถนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบกลไกเกมที่ทั้งสนุก และอาจจะมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะครับ